รางวัลพิเศษจากเป๊ปซี่
ใครจะเป็นนักล่าฝันที่จะสะท้อนสปิริตความเต็มที่ให้โลกเห็นคว้ารางวัลสุดพิเศษ Pepsi I Can Award พร้อมได้ร่วมงานกับศิลปินฮิปฮอประดับโลก เอคอน เจ้าของรางวัล American Music Award 2007 ศิลปินยอดนิยมชาย สาขาเพลง R&B และ Soul และรางวัล World Music Award ถึง 3 ครั้ง
Yeah, check it out, man. This is your boy Akon. How would you like to refresh your world? Sing with me on my new Pepsi song, and a portion of the proceeds will go to the Confidence Foundation and other great causes around the world. To find out how to enter, visit your local Pepsi website.
ด้วยการเป็นตัวแทนคนรุ่นใหม่จากประเทศไทยอวดความเต็มที่ให้โลกเห็นในการสร้างสรรค์ผลงานเพลงชุดใหม่ของเป๊ปซี่ และทำกิจกรรมดีๆ ร่วมกับเหล่าคนรุ่นใหม่จากอีก 15 ประเทศทั่วโลก มาร่วมนับถอยหลังว่า ใครที่จะแสดงความเต็มที่ให้โลกเห็นได้อย่างโดดเด่น และใครที่จะได้ร่วมไปสร้างสรรค์ผลงานกับศิลปินระดับโลก เอคอน
และผู้ที่ได้รับรางวัล Pepsi I Can Award ได้แก่ V6 ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ ขอเชิญนักล่าฝันทั้ง 4 คนนะครับ ที่เป็นว่าที่แชมป์ AF6 ทางด้านหน้าครับ หนูได้รับรางวัล Pepsi I Can Award ค่ะ ผมมีอีกข่าวหนึ่งนะครับ เป็นข่าวดีที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ ท่านจะได้พบกับคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของ 12 นักล่าฝัน True Academy Fantasia Season ที่ 6 นี้นะครับ ในวันที่ 31 ตุลาคมที่ Impact Arena แห่งนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วพวกเขาจะเดินทางไปพบกับแฟนๆ ทั่วประเทศทั้ง 3 ภาค ไม่ว่าจะเป็นภาคอีสาน ภาคเหนือ ภาคใต้ในเดือนพฤศจิกายนครับ ตอนนี้มาแล้วครับ คะแนน Popular Vote จากผู้ชมทั้งประเทศเดินทางมาถึงผมแล้วนะครับ ขอบคุณครับ อย่างที่ผมบอกนะครับเราคงต้องลุ้นกันนะครับว่าแชมป์ปีนี้จะเป็นหญิงหรือจะเป็นชาย ผมจะประกาศโดยไม่เรียงกันนะครับเราเริ่มอย่างนี้ก่อน เริ่มจากตำแหน่ง รองชนะเลิศ อันดับ 3อันดับ3นะครับ อันดับ4ละไว้ก่อนนะฮะ รองชนะเลิศอันดับ3ได้แก่ V8 รองชนะเลิศอันดับ1ได้แก่ V10 เราคงเหลือนักล่าฝันอีก2คนเท่านั้นนะครับเป็น1หญิง และ1ชาย คะแนนยังไม่มาถึงนะครับผมยังไม่ทราบเหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่บอกได้เลยว่าทุกอย่างไม่แน่นอนนะครับ อะไรที่เราคิดไว้บางทีก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิด อะไรที่เราฝันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราฝันก็ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่แน่ว่า สุดยอดนักล่าฝันของ True Academy Fantasia ในซีซั่นที่ 6 จะเป็นหญิงหรือเป็นชาย ผลคะแนน Popular Vote กำลังเดินทางมาถึงผมแล้วครับ ผมจะประกาศ ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote สูงที่สุด และจะได้เป็นสุดยอดนักล่าฝันของ True Academy Fantasia ในซีซั่นที่ 6 นะครับ นั่นหมายถึงว่าอีกท่านหนึ่งคือรองชนะเลิศ อันดับ2ผู้ที่มีคะแนน Popular Vote สูงที่สุด และ เป็นแชมเปี้ยน ของ True AF6 ได้แก่ ขอเชิญน้องทีทางด้านนี้ครับ สวัสดีเชิญทางนี้ครับ โทรฟี่อันทรงเกียรตินี้ จะตกเป็นของ V6 ครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของนักล่าฝันทุกคนได้ทาง True Vision ครับ และนี่จะเป็นบทเพลงสุดท้ายของ 12 นักล่าฝันของ True Academy Fantasia สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ